สวัสดีครับ Vlog วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของค่า TBW หรือ Terabyte Written ของ SSD ไม่ว่าจะเป็น SSD ในแบบ M.two จะเป็น SSD ในแบบ SATA สองจุดห้า นิ้วแบบนี้มันคือค่าเดียวกัน ซึ่งมันคือค่าอะไร และสิ่งที่เราเคยเข้าใจกันมา บอกเลยว่าเราเข้าใจกันคลาดเคลื่อนพอสมควรเลย ซึ่งข้อมูลใหม่ที่ผม <coughs> โทษทีได้รับมานั้น ก็ในช่วง Computex เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ไปร่วมงาน Computex ที่ไต้หวัน จากนั้นก็ได้มีการเข้าไปแวะพูดคุยกับทีมงานของทาง Transcend แล้วก็จังประจวบเหมาะเลยได้คุยกับฝ่าย Technical และผมก็ถามไปว่า เออ ตกลงแล้วอ่ะ ไอ้ค่า Terabyte Write อ่ะ ค่า TBW อ่ะ มันคืออะไรกันแน่ สาเหตุที่แบบถามขึ้นมาก็เพราะเขาพาเดินชมของในบูธแล้วก็ไปสะดุดตา โอ้ หกหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ Terabyte Write อันนี้ไม่รู้ใช้กันยันหลานบวชหรือเปล่า พอเป็นอีกตัวหนึ่ง พี ซี ไอ อี Gen สี่ M.two สามหมื่นแปดพัน SATA สาม SATA สาม สามหมื่นหนึ่ง ก็เลยแบบ เออ ไอที่เราเคยเห็นมาที่แบบเป็นคอน sumer เหมือนเราเราใช้งานแบบนี้ เห็น หนึ่งพัน เทราไบต์ เห็น หนึ่งพันสองร้อย เทราไบต์นี่ก็ว่าสูงเวอร์แล้ว แต่พอมาเจอ หกหมื่น กว่าเทราไบต์ ผมก็เลยถามเขาสงสัยขึ้นมาทันทีเลย What exactly this TBW และเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าข้อมูลตรงนี้ที่แบบเข้าใจกันน่ะ misleading ก็คือสร้างความเข้าใจแบบคลาดเคลื่อน มันไม่ได้ผิด และก็มันไม่ได้ถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมอะไรที่ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน ซึ่งถ้าเรามองที่ทุกๆครั้งเวลาที่มีใครมาถามผมว่าบังครับ TBW ของตัว SSD อ่ะมันคืออะไร คำเต็มๆ Terabyte Written และเดิมทีเราก็จะเข้าใจกันในลักษณะตรงนี้ ในข้อที่หนึ่งก็คือเราเข้าใจกันว่าขนาดไฟล์ที่สามารถเขียนทับลงบน SSD ได้รวมกันสูงสุด เอ็กซ์ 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 เทราไบต์ก็คือกี่เทราไบต์ อย่างเช่นตัวนี้ที่อยู่ในมือผม KingMax พี คิว สี่สี่แปดศูนย์ มันเขียนได้สูงสุด หกร้อยห้าสิบ เทราไบต์ ซึ่งความเข้าใจก็คือเราเขียนแล้วลบ เขียนก็คือเขียนทับ เขียนทับ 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 มันจะรับได้สูงสุดประมาณ หกร้อยห้าสิบ เทราไบต์ โดยที่มันยังสมบูรณ์อยู่ พอเกินไปกว่านี้แสดงว่ามันไม่สมบูรณ์แล้ว แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะพอเรามองกันจริงๆ เรามองว่ามันจะเขียนรวมกันได้สูงสุดที่ หกร้อยห้าสิบ เทราไบต์ ดังนั้นหมายความว่าถ้าสมมุติเราเขียนไปครึ่งทาง สามร้ ยี่สิบห้า เทราไบต์ นั่นก็หมายความว่าอายุของมันหรือความสมบูรณ์ของมัน ลดไปเหลือลดไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันไม่ถูกต้องไปซะทีเดียว และที่ถูกต้องกว่าถูกต้องจริงๆ ที่ทาง Transcend ให้ข้อมูลมาก็คือ มันคือขนาดไฟล์ ที่สามารถเขียนทับลงบน SSD รวมกันได้อย่างน้อย ความหมายแตกต่างกันเลยนะ อย่างน้อยกับสูงสุด พอเป็นอย่างน้อยตรงนี้และตัวเลขเดียวกัน หกร้อยห้าสิบ พอเป็น หกร้อยห้าสิบ ความหมายเปลี่ยนทันทีเลยก็คือ อย่างน้อยๆ เราสามารถเขียนข้อมูลลงไปได้ หกร้อยห้าสิบ ชัวร์ๆ โดยที่มันยังคงสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทาง Transcend ยังย้ำอีกว่าไม่ได้หมายความว่าเมื่อครบ หกร้อยห้าสิบ เทราไบต์แล้ว ความสมบูรณ์ของมันลดลง จริงๆ มันยังสามารถใช้งานต่อเนื่องได้อีกยาวนาน เขาพูดคำว่า far more than that ก็คือยังอีกไกล แต่ทำไมเพราะอะไรเขาถึงการันตีมาที่ตัวเลขตรงนี้ ทั้งๆที่บอกว่าเนี่ย มันยังเขียนได้เยอะกว่านี้อีกนะ บางทีอาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้สำหรับ user ทั่วไปกว่าจะถึง หกร้อย เทราไบต์ write อ่ะอีกนาน เพราะมันมีเรื่องของการรับประกันเข้ามา ซึ่งค่า TBW ตรงนี้เป็นมาตรฐานที่ทาง JEDEC กำหนดขึ้นมา มีรูปแบบของการทดสอบตายตัวว่าจะต้องผ่านข้ออ่าข้อเรียกร้องหรือข้อกำหนดต่างๆ อย่างไรบ้าง ซึ่งถ้าเกิดเราดูความหมายจากทาง JEDEC Definition Endurance Rating พอ Endurance Rating ก็คือค่าความทนทานหรือเรทของความทนทาน The number of terabyte that may be written to the S S D while still meeting the requirement ก็คือว่า สามารถเขียนค่าสามารถเขียนข้อมูลลง SSD ที่ number เท่าไหร่ เช่นที่ผมยกตัวอย่าง หกร้อยห้าสิบ เทราไบต์ write โดยที่ ผ่าน requirement ก็คือผ่านข้อกำหนดผ่านข้อตกลงตามที่ JEDEC ออกแบบเอาไว้ ซึ่งมีอะไรบ้าง มีเช่นว่า หนึ่ง SSD maintain the capacity ก็คือเมื่อเขียนไปแล้ว หกร้อยห้าสิบ เทราไบต์ write เหมือนตัวอย่างที่ผมยกตรงนี้ ความจุจะต้องจะต้องยังอยู่ครบ ไม่สูญเสีย ไม่หายไปไหน ไม่ลดลง หรือเรื่องของนี่ Uber Uber ตรงนี้เป็นเรื่องของค่า Data Corrupt ว่าไม่มีไฟล์เสียเลย ในช่วง หกร้อยห้าสิบ นี้ตรวจสอบแล้วสบายใจได้ หรือ เอฟ เอฟ อาร์ เรื่องของ Failure ที่แบบเดี๋ยวหยุดทำงาน เดี๋ยวค้าง เดี๋ยว crash อะไรต่างๆ หรือ SSD Retain Data with Power Off ก็คือข้อมูลจะต้องยังอยู่เมื่อไม่มีไฟเลี้ยงว่าอยู่ได้นานกี่ปีกี่เดือนอะไรแบบนี้ ซึ่งต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานเหล่านี้มีรายละเอียดยิบย่อยอีกถ้าใครต้องการอ่านหรือสนใจต้องการอ่านแบบเต็มๆ ผมมีลิงก์อยู่ใน description นะครับ ซึ่งย้อนกลับมา ถ้ายกตัวอย่างที่บอกว่าอย่างน้อยก็คืออย่างน้อยๆ เราเขียนลงไปที่ หกร้อยห้าสิบ เทราไบต์ write มันไม่พังชัวร์มันสมบูรณ์ชัวร์ไฟล์ไม่ error ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดความผิดพลาดขึ้น และเมื่อเกินกว่า หกร้อยห้าสิบ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะพังทันที มันจะไม่สมบูรณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าตัวเฟิร์มแวร์ขึ้นอยู่กับคุณภาพของ NAND Flash ขึ้นอยู่กับคุณภาพของ controller ซึ่งมันอาจจะได้ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย กว่าที่มันจะเริ่มแสดงอาการ และที่ผมพูดไปช่วงต้นนิดนึงว่า แล้วทำไมถึงรับรองมาหรือกำหนดมาเพียงแค่ หกร้อยห้าสิบ เรามารับชมกันต่อนะครับ ก็คือเพราะคำนี้แหละคำว่า endurance rating เรทของความทนทาน ซึ่งทาง JEDEC เอามาเพื่อใช้เป็นจุดอ้างอิงของอายุของการรับประกันนั่นเอง ให้เป็นทางเลือกให้เป็นจุดที่เอาไว้ใช้สำหรับมองเวลาที่ User แต่ละกลุ่มมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป End User ทั่วไปอย่างเราคอเกมอะไรแบบนี้ อาจจะมองตัวเลขตรงนี้ในอดีต อุ้ยห้าปี อุ้ยสิบปี ไม่ได้สนใจตรงนี้ ตรงจุดนี้ปัจจุบันนี้เริ่มได้รับความสนใจกันมากขึ้น เพราะมันคือเรื่องของความทนทาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทราบไว้ด้วยว่ามันอารมณ์เดียวกันกับที่เราพบเจอเวลาโฆษณาของรถยนต์ รับประกัน สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร ก็คืออย่างใดอย่างหนึ่ง หากถึงจุดใดจุดหนึ่งก่อน เท่ากับหมดประกันหรืออายุของการรับประกันก็สิ้นสุดลง กรณีแบบนี้เช่นว่าคุณซื้อ SSD มาตัวหนึ่ง รับประกัน ห้า ปี และรับประกันในฝั่งของ Terabyte Written ที่ หกร้อย เทราไบต์ คุณใช้งานไปแค่ หก เดือน ปรากฏว่าค่า Terabyte Write ถึง หกร้อย แล้ว อยู่ๆเดือนที่ เจ็ด มันพัง คุณจะเอาไปเคลม และเขาตรวจสอบได้ว่าคุณเขียนไปครบตามที่เขารับประกันแล้ว ก็เท่ากับว่าหมดประกัน แม้จะใช้งานไปเพียงแค่ หก เดือนก็ตามทีนะครับ นี่คือเหตุผลของการกำหนดมาตรฐานในส่วนของ TBW ออกมาก็คือเพื่อใช้เป็นข้อมูลสำหรับเลือกซื้อเลือกใช้งานกับผู้ที่มีความจำเป็นมองว่า เออ เรานี่จะต้องเขียนข้อมูลลง SSD อย่างมหาศาลเลย ก็ต้องการความทนต้องการความชัวร์อะไรแบบนี้ก็มองหาบางทีการรับประกันอาจจะเพียงแค่ สาม ปี แต่พอค่า Terabyte write เยอะ เท่ากับว่าลดความเสี่ยงที่เราจะต้องมาแบกรับว่าเนี่ยพอเขียนเยอะๆแล้วมันจะ fail มันจะ error อะไรหรือเปล่า ซึ่งตัวเองมองแล้วว่า สาม ปีอ่ะคงไม่ถึง เพราะอาจจะปีเดียวเราเขียนไปเป็นพันเทราไบต์แน่นอน ก็มองหา SSD ที่อาจจะรับประกันแค่ สอง ปี แต่มีค่าเทราไบต์ write สูงๆ ส่วนสำหรับบางคนที่เป็น end user ทั่วๆไปอ่ะ ห้าร้อย เทราไบต์ writer Written อ่ะ บางทีนะ สิบ ปีอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำจากที่เคยคำนวณที่แบบว่าพันเทราไบต์นี่ สิบสาม ปี สิบสี่ ปี กว่าจะเขียนได้ถึงขนาดนั้น บางทีมองกันที่ตัวเลขของระยะเวลาการรับประกัน สิบ ปี ดีกว่าที่จะมามองค่า หกร้อย เทราไบต์ write อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง คิดว่าน่าจะเข้าใจนะสิ่งที่ผมพยายามสื่อพยายามนำเสนอตรงนี้ และก็ต้องขออภัยด้วยที่ ที่ที่ผ่านๆมาอธิบายไปขยายความไปทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน ซึ่งผมเองก็ยอมรับเลยว่า เออ เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปคุยกับทาง Transcend ก็คงไม่รู้ว่าอ๋อแท้จริงแล้วมันเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมาอ่าน ไม่เคยมาดูรายละเอียดของทาง JEDEC เลย รู้เพียงแค่ว่าอ้อมันเป็นมาตรฐาน JEDEC แค่นั้นแหละ แต่หลังจากนี้ไปเราทราบแล้วนะว่า แท้จริงแล้วมันคืออะไร บอกอะไรกับเรา ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เลือกซื้อเลือกใช้ SSD ที่กำลังมองหาอยู่ในเวลานี้นะครับ และสำหรับ <coughs> โทษทีสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีอะไรแต่เพียงเท่านี้แหละ หากมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำติชมต่างๆ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ก็ ฝากติดตามผลงาน Subscribe ด้วยละกันนะครับ กดกระดิ่งสักนิดมันจะได้แจ้งเตือน แล้วเจอกันครับผม บายครับ